ทีนี้แหละเดี๋ยวเราพูดถึงการกวาดล้างไล่เรื่องนะแต่ว่าเรื่องนึงแต่เขาเน้นก็คือเรื่องของพลุดอกไม้เพลิงนะครับ
อืมมันเป็นเรื่องที่ว่าอันตรายมากเลยอืม
อันนี้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับจากภูเก็ตไปต่อกระบี่กันแล้วนะครับการดูแลเรื่องนี้กันทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับการนำคณะลงไปที่อำเภอเหนือคลองไปตรวจสอบร้านจำหน่ายดอกไม้เพลิงพลุประทัดเพื่อสร้างความปลอดภัยและก็ความมั่นใจกับประชาชนในช่วงของเทศกาลลอยกระทงครับ
ค่ะ
นายอนุวัฒน์โมดพริงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมกับนายส้มปองรัตนาผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่คณะทำงานได้ลงไปตรวจสอบฉลากสินค้าเทควบคุมเขาเรียกว่าเป็นคณะทำงานตรวจสอบฉลากสินค้าเทควบคุมฉลากจังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอเหนือคลองลงกันไปเทลาดรุงโรดนะครับตรงนี้ก็เป็นสถานเทจำหน่ายดอกไม้เพลิงประทัดไปให้คำแนะนำผู้ประกอบการเทวาจำหน่ายดอกไม้เพลิงพลุประทัดรวมถึงไปตรวจสอบใบอนุญาตด้วยนะครับในการครอบครองประเภทหรือว่าขนาดของประทัดพลุดอกไม้เพลิงวิธีจัดแก็บการตรวจสอบแหล่งเทมาปริมาณการครอบครองเพื่อกวดขั้นไม่ให้มีการกระทำที่ผิดกฎหมายและก็ถือว่าเป็นการรองรับเทศกาลลอยกระทงที่กำลังจะมาถึงในอาทิตย์หน้ากันแล้วด้วยนะครับก็ไปกันเนี้ยเตตลาดซอดรุงโรดอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ
อืมค่ะ ค่ะพี่บาวินแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะพบว่าผู้ประกอบธุรกิจขายดอกไม้เพลิงในเขตพื้นที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เนี่ยค่ะได้ขอใบอนุญาตทำสร้างนำข้าวหรือว่าขาดอกไม้เพลิงต่อนายทะเบียนทองทีถูกต้องตามกฎหมายค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการสร้างสินค้ามาสต็อกไว้ในโกดังจำนวนที่มากแต่ว่าสร้างมาตามจำนวนออเดอร์ตามยอดขายในช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นค่ะ
ครับ
เบื้องต้นจากการตรวจของเจ้าหน้าที่พบว่าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกทัดแพร่โดยรองผู้ว่ากระบี่แกก็ได้กำชับและก็เน้นย้ำผู้ประกอบการว่าให้ระมัดระวังระบบป้องกันไฟไหม้ของสถานที่เก็บรักษารวมไปถึงระมัดระวังในการค้นย้ายด้วยค่ะแล้วก็นำไปใช้โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักและที่สำคัญก็คือเน้นย้ำให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายอื่นๆเกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
อืม ครับผมก็ถ้าว่าได้รับใบอนุญาตเตทกตองนะมันก็จะมีการดูแลเททั่วถึงแล้วก็โอกาสเสี่ยงที่ว่ามันจะเกิดความเสียหายเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะครับ
ใช่ค่ะ